ดินเหนียวเลยนะครับ ผมก็จะเอาดินเก่าออกเล็กน้อยครับ ออกเยอะ เอาสักครึ่งหนึ่ง นี่ก็เขาก็ใส่กระถางพลาสติก กระถางบอนไซพลาสติก มานะครับ อ๋อเขาก่อหินไว้แบบนี้ เขาพันลักษณะการทำเขาก็ พันกับหินอย่างนี้ครับใช้รู้สึกจะเป็นเชือกฟาง โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับต้นเพรมน่านะครับ ผมมีเพรมน่าอยู่2ต้นนะครับอันนี้เป็นเพรมน่าไต้หวันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเพรมน่าด่างนะครับคลิปนี้ก็ ผมคิดว่าผมจะ มาเปลี่ยนกระถางนะครับเปลี่ยนกระถางเป็นดินใหม่ตัวนี้นะครับ เพื่อจะเลี้ยง ให้มันเป็น ทำเป็นกิ่งพันธุ์ในอนาคตเนาะ นะ ให้ตัวนี้เป็น เอาไว้ขยายพันธุ์นะครับก็ยังไม่ทำอะไรก็รื้อดินออกดินเก่าออกนะครับแล้วก็ใส่กับกระถางใหม่ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ ไม่นิดอะใหญ่เลยนะครับตัวนี้มันประมาณ5นิ้วนะครับผมก็จะเอาใส่กระถาง ขนาดนี้เลยนะครับ ขนาด10กว่านิ้วเลยนะครับ เอาไว้เป็นต้นพันธุ์เนาะส่วนตัวนี้ ก็ เป็นเพมหน้าด่างเนาะเพมหน้าด่าง เพมหน้าด่างผมก็คิดว่าน่าจะเอาไว้ทำ พันธุ์ได้นะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้มันใหญ่กว่านี้โตกว่านี้แล้วก็ให้มันกิ่งก้านมันใหญ่กว่านี้นะครับแล้วค่อยเอามาชำมาตอนเอา นะครับ ในอนาคตตัวนี้เขาก็ เจ้าของเขาเดิมเขาทำเนี่ยเขาเกาะหินไว้นะครับแต่มันก็ไม่แน่นเท่าไหร่หรอกนะ เดี๋ยวคิดว่าผมก็จะรื้อออกนะรื้อออกแล้วก็ใส่กระถาง เลี้ยงไว้เช่นเคยครับ โอเคครับไปรับชมพร้อมกันครับจะเริ่มที่ เพมหน้าไต้หวันก่อนครับ ก็จะรื้อออก ผมจะรื้อออกจากกระถางเดิมนะครับ รากเขาทะลุก้นกระถางแล้วนะครับ เพมหน้าไต้หวันนี่เป็นไม้ที่ชอบน้ำมากผมต้องเลี้ยง ใช้ ถาดรอง จานรองเพื่อใส่น้ำหล่อเลี้ยงไว้นะครับ ลักษณะดินเก่าก็จะเป็นดินเหนียวดินแบบ ดินเหนียวเลยนะครับ ผมก็จะเอาดินเก่าออกเล็กน้อยครับ ออกเยอะ ออกสักครึ่งหนึ่ง น่าจะเป็นกิ่งตอนนะครับนะ ก็เห็นพี่ๆที่ทำบอนไซเนาะหลายๆคนหลายๆท่านทำ ต้นเขาใหญ่สวยมากครับ สวยมากก็ว่าจะลองฝึกทำแบบเขาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดรากออกสักเล็กน้อยนะครับ เติม โอเค เอาออกประมาณนี้พอเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่กระถางใหม่ นี่ก็กระถาง10ประมาณ10นิ้วได้นะ จะรองก้นด้วย มะพร้าวสับนะครับ ก็ใช้ดิน ดินตัวนี้ผมก็จะผสมกับถ่านนะครับถ่านทุบถ่านหุงข้าวเรานี่แหละ เพื่อ ให้มันรักษาความชุ่มชื้นแล้วก็เวลาเรารดน้ำเนี่ย มันจะไม่ยุบลงไปเนาะไม่ทำให้ดินแน่นจนเกินไปนะ โอเค ก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้าสักหน่อยครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับพอดี เพื่อนบ้านน่าจะปรับปรุงบ้านเนาะ มีเสียงใช้สว่านใช้ ก็นี่ก็เป็นปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอนะครับ ใส่ แล้วก็เอาต้นเพรมน่าไต้หวันเราลงไปเลย โอเคแล้วก็ใส่ดินไปครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเพรมน่าไต้หวัน เก็บไว้ก่อนครับ ส่วนเพรมน่าด่าง ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเอาหินออกเนาะ หินออกแล้วก็ เลี้ยงแบบใส่กระถาง ให้มันเจริญเติบโตไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอามา คัดกิ่งคัดพันธุ์ใหม่เนาะสร้าง กันต่อไปนะครับ นี่ก็เราก็ใส่กระถางพลาสติกกระถางบอนไซพลาสติก มานะครับ อ๋อเขาก่อหินมาแบบนี้ เขาพันลักษณะการทำเขาก็ พันกับหินอย่างนี้ครับใช้รู้สึกจะเป็นเชือกฟางเนาะเชือกฟางพันกับหินไว้อย่างนี้โอเคงั้นผมไม่เอาหินออกนะครับไม่เอาหินออกนะครับให้มัน อมหินไปเลยเนาะค่อยว่ากันในอนาคตก็แล้วกันผมจะตัดราก นี่ออกสักหน่อยรากเก่าทิ้งก้นกระถางนะครับตัดออก เลือกงอ โอเคประมาณนี้ครับแล้วเราเอาไปใส่กระถางใหม่ครับ เช่นเคยครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ย ราชาสูตรเสมอ ก็จะใส่สักเดือนละครั้งเนาะ โอเคก็จะวางไว้ แบบนี้เลยนะ ก็ถ้ามันอนาคตมันต้นใหญ่กว่านี้โตกว่านี้นะครับ ก็เปลี่ยนกระถางอีกที โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็ ตัวนี้ก็กิ่งก็ ไม่คุมอะไรนะครับ ผมก็จะปล่อยตามอิสระเลยนะครับให้มันโตกว่านี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาจัดการอีกทีหนึ่งนะ โอเคครับ ก็จะเอาไปใส่ถาด รองกระถางนะครับ เพราะว่าเพมน่านี่เขาต้องการน้ำมากนะครับ ยิ่งได้แบบหล่อน้ำ นะอย่าให้ขาดเนี่ยหล่อน้ำไว้แบบนี้นะครับจะงามมากนะครับนะโอเคเดี๋ยวจะเอาไปรดน้ำครับน้ำไม่ชุ่มนะครับ น้ำไม่ชุ่มเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ